ป่วยแต่โชว์สมหวังวันนั้นเหรอ
ศรีเทพ เมืองโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยูเนสโก ประกาศให้เป็นมรดกโลกแห่งที่เจ็ดของประเทศไทย มีความเชื่อว่าศรีเทพ เป็นสถานที่ประทับของเหล่าเทพเทวดา
เธอรายการนี้คือเขาประกวดรายการเกี่ยวกับนักร้องนู่นนี่นั่นใช่ไหม
เมื่อครั้งลงมายังโลกมนุษย์
feel feel เหมือนชิงช้าสวรรค์เหรอ
แดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเจริญรุ่งเรืองนับ
ก็คือเอาทุกโรงเรียนมาประกวดกันอีกรอบนึงเหรอ
ปี
หรือว่ายังไง
เปรียบดังองค์สมเด็จพระเทพ
ทำไมมันดูขลังจังเลยอ่ะ
ทรงเป็นดังของขวัญจากฟากฟ้า
เวนอกอันดับหนึ่งเหรอทำไมดิฉันไม่คุ้นเลย
ที่ประทานมายังโลกมนุษย์ พระองค์ทรงมีพระปัญญาบารมีล้ำเลิศ
เขาถ่ายทอดสดผ่านช่องทางไหนเหรอ
ทรงพระปรีชาสามารถทั้งศาสตร์และศิลป์ ทรงนำพาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต มาสู่ประสบนิกรชาวไทย
โอ้โห
ดัง พระเทพของชาวไทย
เพลงมอนเรศวรดาวรุ่งเทเรศวรเป็นเวที ของมอนเรศวรพิษณุโลก โอเค โอเค feel ชิงช้าสวรรค์เลยครับเหรอ ไม่ค่อยดู อ๋อเหรอ เธอแต่เหมือนจะยิ่งใหญ่กว่าปะ คือหมายถึงว่าดู ดูยิ่งใหญ่กว่าชิงช้าสวรรค์ปะ หรือว่ายังไง รอดูชิงช้าสวรรค์คู่คู่สิบเลยหยุดโลกเหรอ นักร้องชื่อน้องเนยใช่ไหม ก็คือปีนี้ก็คือนักร้องคนเดิมถูกไหม
แผ่นดินไทยนี้
พี่เชอร์คิดถึงสวัสดีจ้าคิดถึงเหมือนกันขอบคุณนะ
มีกุลสตรี เป็นสีแผ่นดิน
คนเดิมจ้า
สมเด็จพระเท
โอเคโอเค
พของไทยทั่วถิ่น เทวาฟ้าดิน
ชุดแดนเซอร์สวยจังเลย
น้ำพระทัย
ศึกษานารีเหรอ เดี๋ยวฉันหาดูให้
ความดีพระองค์เลิศ
อ่า ถือว่าเป็นเพลงเปิดที่เลิศนะเธอ ค่อยๆบิวอารมณ์เนาะ ค่อยๆบิวอารมณ์ดิฉันหน่อย เพราะว่า energy ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่
จากใจ
เสียดายเนยป่วยค่ะ แต่ทำดีมาก
หนาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกล
เวลาเราป่วยเนี่ย มันดูออกเลยนะเธอเนาะ
เยี่ยมเยือนพ้องไทย
เรายิ่งเป็นนักร้องอะยิ่งยิ่งลำบากเลย
ห่วงใยไปทั่วแผ่นดิน
แต่ว่าเชอไม่เคยดูน้องร้องเพลงไง เชอก็เลยคิดว่า
ธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยพังอาจ
ทำไมเขาเอาช้างมาเก่งกันจังเลยอะ
ประกาศให้โลกรู้สิ้
ทำไมเขาเอาช้างมาเก่งกันจังเลยอะ
น ชริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์
คือเชอไม่รู้ว่าเสียงปกติน้องเป็นยังไง เธอเข้าใจฉันป่ะ ฉันฟังน้องครั้งแรก
ศิ ลปินทั่วแผ่นดิน
ตัวเต็งปีนี้
ขอ งพระองค์ทรงเป็นแก้ วใจไพรฟ้า เป็นแก้ว
เสียงน้องดูนุ่มนวลเหมือนกันเนาะ
มั่นคง
ถ้าบอกว่าน้องใหม่เชื่อไหมเพิ่งเพิ่งทำวงได้สิบเดือน
พระสง ศรัทธาสู
หรอ
ง เธอทูลพระองค์
แสดงว่าชิงช้าสวรรค์ปีนี้พวกเธอเต็งโรงเรียนนี้ใช่ไหมดิฉันเข้าใจถูกไหม
จักรี
อันว่าเมืองลมนี้บ่มีแรงบ่มีเศร้า
ไม่
สิจูงแขนเจ้าเข้าไปเบิง
นักแสดงทุกคนที่ที่ขึ้นมาแสดงนี่คือนักเรียนทั้งหมดใช่ไหมคือไม่ได้มีคนนอกใช่ไหม
เข้าก็เต็มนาป่าก็เต็มน้ำต้นกล้วยก็เป็นแถวรวยสวย ต้นอ้อยก็เป็นแถวใสหลาย มันสิแรงได้จังได้ก็ยังว่า
นักเรียนหมดเหรอ
ก็ยังว่า
เขาเอาเวลาไหนไปเรียนกันอะ
พี่น้องเอ๋ย
เขาเอาเวลาไหนไปเรียนกัน
มาบัดนี้ เพิ่นว่าเมืองลมนี้ดินกระดำน้ำกระซุ่มจิตใจผู้คนกระซุ่มทำ
ฉากพร้อมนักนักเรียนก็ทำเหรอ
คำพระคำเจ้าบ่มีผิด ย้อนพระบารมีบวรฟ้าเทพรัตน
โรงเรียนนี้อยู่จังหวัดอะไรเหรอคะ
ราชธิดา พรแห่งฟ้าของหมู่เฮา
มีทีมช่วยบ้างโคโรกราฟคือทีมเดียวกับยุยุพราชโอเคโอเค
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ ย
โอ้
เพชรบูรณ์โอเค
ลมเก่าพิทยาค
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ม บอกกล่าวสู่ท่านผู้ทรงถวายบังคมพระเทพาคู่ฟ้า
โธ่อลังการจังเลยอ่ะ
เมืองมะขา
แต่ว่าเพชรบูรณ์นี่อยู่ภาคอะไรหรอ
ม เพชรบูรณ์เมืองเท
ทำไมมันมีกลิ่นอายของความเป็นภาคเหนือหน่อยๆเนาะ
ว ดำเนินราชกิจจาบอกเล่าภาษาเป็นเสียงดนตรี
จริงๆเพชรบูรณ์อยู่ภาคอะไรอ่ะเธอดิ ดิฉันไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับภาคนู่นนี่นั่นนะ
ส่งเป็น
แต่มันมีความเป็นภาคเหนือหน่อยๆเนาะแบบ
พร ปะ
มันดูมีความเป็นภาคเหนือนะเธอ
กวี ศิ ลป์วัฒนธรรมท้องถิ่นของไทยทุกสิ่งสู่สากลโลก
ทางผ่านอีสานเหนือเขาค้อ โอเค เป็นเหนือตอนล่างโอเคโอเค
อ้อพระกนิษฐา เทพรัตนาราชสุดา
แล้วเนยหน้าสวยด้วยนะเธอประเด็น
เธอไทยเทวาองค์เทพธิดาของไทย
ว้ายอลังการจังเลยเวทีก็ใหญ่ด้วย เขาประกวดกันตอนไหนไงแล้วปีนี้เขาประกวดกันหรือยัง ถ้าประกวดบอกดิฉันหน่อยนะ โอ้โห โอ้ยขนลุก
นางฟ้าหนึ่งองค์ที่ทรงทั่วแผ่นดินไทย มีความใส่ใจผสมนิกรเท่าเทียมทุกชั้นวรรณะ
ไม่ไม่ อันอันนี้คือการประกวดคือเขาประกวดวันเดียว
เป็นเทพธิดานำพาความสุขมาสู่ชาวไทยครัน
หรือว่าเขาประกวดแบบ
รวมมาทำและภาเพ
เป็นคู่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 ขึ้นไปเหมือนชิงช้าสวรรค์
บันทึกความจริง ก้าวฟ้า พัฒนาอุทิศลงมารวม
หรือว่ายังไง หรือว่ามาแข่งกันวันเดียวตู้มชนะเลย
นาประสบนิกรอยู่ดีกินดี
วันเดียวใช่ไหมโอ้ก็ว่าอยู่
ศิลปินคีตะกวีศรีวรรณศิลป์
จัดเต็มเลยอ่ะ
ทรงเป็นต้นแบบให้ศิลปิน
จัดเต็มเลย
สืบสาน
เล่นใหญ่มากเลย อยากรู้จังเลยเนอะว่าที่หนึ่งได้เงินรางวัลกี่บาท เพราะถือว่าชงฉากก็อลังการอยู่นะ
ศิลปะ
วันเดียวก็ให้กรรมการน็อกไปข้างหนึ่งเลย
ของชาติทรงเป็นธงชัยพังอาจประกาศให้โลกรู้สิ้น
ห้าหมื่นหรอ แล้วปีนี้ใครชนะคะ
อัจฉริยะทั้งคีตะละวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิล
เอาตรงๆนะ
ทั่วแผ่นดิน
เพลงเหมือนจะเป็นเพลงช้า แต่แดนเซอร์ด้านหลังเต้นม่วนมากเลย
แก้วใจ
ล่มเก่าใช่ไหมโอเค
ใจ
โอเค ของเนยปีหกเจ็ดปีหกแปดยังไม่ได้ประกวดหรอ โอเค ถ้าประกวดบอกดิฉันหน่อยนะดิฉันอยากดู
พระศพหัวหน้าศรัทธาสู
แล้วพระเทพกับความสีม่วงอ่ะมันโคตรเข้ากันเลยเนาะโทเนาะ
ง ทูลพระองค์
ทำไมรู้สึกว่าคล้ายๆกับจอมสุรางเหมือนกันเนาะ
ศรีราช
ความพระเทพความนกยูง
วง
ความอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ศ์
ความเล่นสีนู่นนี่นั่น
จักรี
อยากให้ลอง react อุทัยจัง จะพยายามเก็บให้หมด จะพยายามเก็บให้หมด อ่า เป็นการ เป็นการเปิด เป็นการเรียกน้ำย่อยที่ ที่ค่อนข้างดีเลย คอยดูเพลงต่อไปแม่เตรียมอึ้ง เอ้า นึกว่าจบแล้ว นึกว่าจบแล้ว ยังเหรอ
ทุกคนคงจินตนาการว่าถึงเลยว่า
ฉันก็ว่าอยู่ พวกเธอบอกว่ามันจึ้ง
สีเทพเป็นเมืองดุจเทพสร้าง
มากๆพวกเธอบอกว่ามันจึ้ง ฉันก็เลยมองว่า
ที่มีความเจริญรุ่งเรือง
ก็อลังการนะ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
แต่กลับถูกทิ้งฮ้าง เหลือไว้แค่โบราณสถานที่คงอยู่ในทุกมื้อนี้
เพลงเทิดพระเกียรติ เพลงบังคับเหรอ
หลักฐานความรุ่งโรจน์ของศาสนา
โอเค เราจะมาทำท่าจึ้งต่อหน้าองค์ท่านก็ไม่ได้ถูกไหม
และความเสื่อนับพันปี บางก็ว่าเป็นอาถรรพ์
อุ้ย
บางก็ว่าเป็นภัยแล้งภัยพิบัติที่เกิดขึ้น
เออ เออ
จนทำให้เมืองถูกสาป มื้อนี้ หมู่เฮาสิพาทุกท่าน ไปยังเรื่องราวจากจินตนาการแห่งความเสื่อ
อ่ะ เรื่องราวจินตนาการ
หลักฐานสิ่งสำคัญ
อ่ะ
ว่าเมืองสีเทพให้ความสำคัญต่อการบูชาพระสุริยเทพ
พระสุริยเทพ
เทพผู้มีพลังเหนือธรรมศาสตร์
ขอบคุณนะคะคุณ
ที่มนุษย์กราบสักการะ
คุณร้านนวด
เพื่อความสมปรารถนา มีอำนาจบันดาลทำให้ชีวิตทั้งหลายก่อกำเนิดดำรงอยู่ใดและดับไป
เวเวลาเขาพูดภาษาอีสานดิฉันต้องตั้งใจฟังนิดนึงเพราะว่าดิฉันฟังไม่ค่อยออกแต่ถามว่ารู้เรื่องไหมก็รู้เรื่องแต่แต่ต้องตั้งใจฟัง กลัวนะนี่ ไม่เล่นนะก็นั่นน่ะสิ ให้ดูอะไรก็ไม่รู้ ไม่กล้ากรีดเลยไม่กล้าลุ้นเลยกลัว ดูให้จบหลังอาถรรพ์อยากให้ดูสารนาลีค่ะ ได้เลยสาวรอแป๊บนึง ไม่กล้าพูดเลยอะโถ ฉันไม่กล้าพูดเลยประเด็นอะ อลังการมากเลยเนาะถือว่าเลิศนะคะเพราะว่าเขาประกวดกันวันเดียวใช่ไหม
ข้าแด่องค์สุริยเทพ
อย่าไปหาสาบาน
ข้าขอภาวนาสาบาน
อย่าไปหาสาบาน
ด้วยสัตย์แห่งเมืองสีเทพ
อ่ะ
ว่าข้าจะรัก
ได้เลยคุณพี่
ต่อนางผู้นี้เพียงผู้เดียว
ม้วนเดียวจบใช่ไหม
ลูกจะซื่อสัตย์มั่นคงในความรัก
ดิฉันไม่กล้าพูดสาบานเลยเธอฉันกลัว
และมอบดวงใจที่บริสุทธิ์ให้กับรักของเรา
อ่ะ
ขอพระองค์ท่าน
คนทำโชว์เดียวกันกับยุพราช
โปรดรับรู้วาจาศักดิ์สิทธิ์
และโปรดลงทัน หากใคร ผิดคำสาบาน
ลูกทุ่งเมืองน้ำดำดูหรือยังครับยังเลยโธ เดี๋ยวจะดูให้จบเลยทุกคนไม่ต้องวอรี่ สาบานรักกันแล้วอ่ะจบ ขอขอโฟกัสโชว์แป๊บนึงนะ โอเค ดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรครั้งที่สิบห้าหรอสิบสี่โอเค ดูท่าเต้นนะแม่ เมืองน้ำดำต่อเลยได้เลยจัดให้ละจบ ดิฉันก็แพ้ลูกตือไงประเด็น
ขอเตือนเธอว่า อย่ากอดถ้าไม่จริงใจ
เอ้า เอ้า
จะมีความสุขตรงไหน
ซูมให้ซูมให้
ถ้าสวมกอด แล้วเธอ
หู
สวม
inner ดีมากเลยเนาะ
โอ้
ถ้าสวมกอดแล้วสวมเขา ไม่ต้องนอนดูยาวๆเลยนะ เมื่อกี้มีแสงที่จอ
เธอแอบวางแผนเปลี่ยนแฟนอีกแล้วใช่ไหม วันไหนจะเลิกหลายใจ เธอตอบว่าไม่มีวัน
ใช่ไหม เมื่อกี้มีแสงที่จอเนาะ
ใจฉันมันแก้วถูกเคลี้ยงลงตึกสิบชั้นแหลกแล้วสุดทรมานเมื่อเธอนั้นไม่เลิกหลายใจ ให
โชว์ดีจังเลย
้โอกาสกี่ครั้งเธอก็ยังนอกใจฉันไม่ ในว่าจะกลับใจ แต่สุดท้า
แดนเซอร์เต้นแข็งแรงมากเลย
ยเธอก็เป็นเหมือนเก่า
กินข้าวแล้วค่ะ
เธอตีสองหน้าแหกตาฉันมาตลอดเจอกันเธอก็สวมกอดหลับตาเธอก็สวมเขาแต่ฉันคนนี้
ตลอด ฉันเคยฟัง เสื้อผ้าอะไรสวยมากเลยเนาะ
เธอหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ปีที่แล้วเนยก็มาชิงช้าสวรรค์
ไม่ใช่คนโง่
เหมือนเคยเห็นแวบๆใน TikTok ค่ะว่าเหมือนเนยมาสามปีแล้วใช่ไหม
เขลา รักเธอกว่าใคร
หรือข้อมูลดิฉันผิด
คน อย่างเธอรักให้ตายก็ไม่สำนึก เธอไม่เคยรู้สึก
ขนาดนางป่วยนะคะเนี่ย
ผิดเลยใช่
ใช่ไหมอัน
ไหม
อันนี้น้องป่วยเหรอ
ขอเตือนเธอว่าอย่ากอดถ้าไม่จริงใจ จะมีความสุขเท่าไหน
อ่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าน้องป่วยแสดงว่าน้ำเสียงน้องก็แอบเหมาะกับเพลงนะ
ถ้าสวมกอดแล้วเธอ
มันดูแหบแหบ มันดูมีความโกรธอยู่ในลำเสียง
สวมเขา
เหมือน เหมือนในน้ำเสียงอ่ะ มันดูมีความโกรธอยู่ ตรงหน้าเลยอ่ะนะ ฮะ มาทำอะไรกันนะคะข้างหน้าเนี่ย โหล มาทำให้เห็นเลยเหรอ โอเค โอเค เลื้อยไปเลื้อยมาเวอร์
ภาวนาต่อองค์สุริยเทพผู้ใดผิดคำสาบานขอให้มันได้โดนลง อย่างสาสมและแผดเผา ให้ร่างกายแหลกสลายเป็นเลือดให้บ้านเมืองมันเผาไหม้
เกี้ยว เกี้ยวพาราสีเออจะหาคำพูดอย่างนั้นแหละ
ไฟโลกัน ขอให้
แต่ว่ามันคิดไม่ออก
อย่างสาสมกับสิ่งที่มันได้ทำลงไป
อ่า อ่า
สิ่งเลวร้ายชั่ว ชาพนี้
ท่าเต้นดูดีๆนะครับแม่
ลูกผู้นางของแค้นอาฆาตมันลงทันบัดนี้ จะจองเวรจองกรรมไม่เลิกขอพระองค์โปรดได้เข้าใจให้มัน
หุย
พวกมันได้รับเวรกรรมเหล่านี้
เนยเก่งมากเลยเนาะ ฮะ หู เปลวไฟ เอาละมึงเจอแน่ เอาเลยตาแดงแล้วนี่ท่านตาแดงแล้วประเด็น
น้องสิจัดการจัดการจัดการส่งหาหมู่ หรือถอยไปประตู
ฮะ
กับเขา
หรอ
แห้งต่อ หรือสิดาเขาครุหยิบมีดคมคม
หุยเลือกเพลงดีจังเลย
มาเชือดคอ
ดูทุกวันเกินพี่เชอ
ให้สะใจแล้วรอตำรวจมาจับ
ดิ มันต้องเก็บเวลนิดนึงเพราะว่าเชอเดินเดินตามหลังทุกคนอยู่ตอนเนี้ยต้องต้องเก็บเวลนิดนึง
น้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟน
หู
หรือชำระความแค้นกับ
เขาซ้อมกันกี่เดือนคะเนี่ย
ที่นอกใจ
หรอ
เก็บเสื้อผ้ากล่าวคำอำลาแล้วจากไกล
จริงๆนี่ฉันมองว่าเงินรางวัลห้าหมื่นบาทเนี่ยแอบน้อยด้วยนะ ถ้าโชว์จัดเต็ม
น้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่
ฮะ
แฟน หรือชำระความแค้น
เอาเทียนไว้บนหัวเลยเหรอ
ตัว ที่นอกใจ หรือสิเก็บเสื้อผ้ากล่าวคำอำลาแล้วจากลา
โอ้ my god
ที่ทำได้ ที่ทำไดู้
ห
ที่ทำ
เธอแล้วเทียนมันไม่หยดเหรอน่ะ ไฟจริงใช่ปะ ไฟจริงสิ หู
แต่ที่ทำได้ น้องยอมให้ ให้เขา กับอาย
เธอนั้นไฟจริงใช่ปะ จริงเหรอ แล้วเทียนหยดแหม่แหม่แหม่เลย แล้วไม่มีใครเทียนดับเลยอ่ะ ไม่มีใครเทียนดับด้วย
ศรีเทพยังมีเรื่องราวความเชื่ออีกมากมายที่รอการค้นพบพลังความเชื่อจากอดีต
เธอ
สู่แสงศรัทธาของคนไทยนำพาความภูมิใจให้คนทั้งโลกประกาศคุณค่าแห่งมรดกอารยธรรม
เธอนี่ไม่ล้อเล่นนะเนี่ย
ศรีเทพ มรดกไทยมรดกโลก
ไม่ไม่แล้วเขาปล่อยกระดาษอย่างนั้นมาแล้วข้างบนเป็นไฟอะนะ ฮะ